สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายนิดจะพาเพื่อนๆมาทำตะโก้มันม่วงนะคะ พรุ่งนี้ยายนิดจะไป ทำบุญนะคะเพื่อนๆ เพื่อนเขาทำบุญที่บ้านนะคะ ก็จะทำ ขนมตะโก้นะคะ ไปช่วยงานเขานะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็มีมันม่วงนะคะเพื่อนๆ มันม่วงนึ่งนะคะ นึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เป็น มันม่วงหั่นเต๋านึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้แต่งหน้านะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในส่วนผสมนะคะ แล้วก็จะมี น้ำนะคะ อันนี้คือ แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือในส่วนของ ตัวขนมตะโก้นะคะ ในส่วนของตัวขนมตะโก้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คืออัตราส่วนก็แป้งข้าวเจ้า1ถ้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นครึ่งถ้วยนะคะ แป้งเท้ายายม่อมนะคะ แล้วก็ในส่วนของ กะทิราดหน้านะคะ ก็จะมีน้ำตาล นะคะเพื่อนๆน้ำตาลนะ แล้วก็กะทิมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แล้วก็เกลือนะคะเพื่อนๆ ในส่วนของ ตัวกะทิราดหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวเขา เป็นก้อนนะคะ เราก็จะใส่ลงไปก่อน แล้วก็ จะขยำขยำนะคะ อันนี้คือน้ำนะคะ ใส่ลงไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ทำให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วยายก็จะใส่ แป้งเท้ายายม่อมลงไปนะคะเพื่อนๆ แป้งเท้ายายม่อมนี่คือใส่ลงไปก่อนเพราะว่าเขาเป็นเม็ดนะคะ ก็จะใส่ลงไปก่อนจะกวนให้เขาละลายก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วยายนี่ก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อนเห็นหรือเปล่าคะ ก็จะตีให้เข้ากันนะคะ อย่างนี้จะใส่น้ำที่เหลือลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วยายนี่ก็จะบดมันม่วงนะคะเพื่อนๆ หยิบเอามาสักกี่ชิ้นนะคะ เพื่อสีเขาจะได้สวยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาบดกันค่ะ บดอย่างนี้เลยนะคะ เราก็ได้มันบดนะคะมันม่วงบดนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่ลงไปเลย ผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะ คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมากวนนะคะเพื่อนๆกวนตะโก้นะคะเพื่อนๆเนื้อตะโก้ของยานิดก็จะไม่ละเอียดนะคะเพราะว่ายานิดชอบที่จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้ชอบให้เขาเป็นแบบละเอียดนะคะหรือว่าเนื้อเนียนนะคะอันนี้คือจะเป็นแบบ จะมีเนื้อของ มันเยอะนะคะเพื่อนๆมันม่วงนะคะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ กวนจนเข้าสุกนะคะ เห็นไหมคะ กวนเขาก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะเราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อน กวนจนเขาสุกได้ที่นะคะ กวนไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆไม่งั้นเขาจะไหม้นะคะ กวนไปเรื่อยๆ เริ่มแล้วนะคะเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่ โรยนี้ลงไปนะคะ มัน เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่ถ้วยนะคะ ส่วนน้ำกะทินะคะเดี๋ยวเราค่อยทำทีหลังนะคะตักใส่ถ้วยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำกะทิราดข้างบนนะคะเพื่อนๆตัวขนมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำกะทิกันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะอันนี้คือกะทินะคะเพื่อน น้ำตาลนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เกลือ เดี๋ยวเราก็ คนให้เขาเข้ากันนะคะเพื่อนๆอันนี้คือยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ ต้องทำให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ อันนี้ก็คนกะทินะคะ หัวกะทิมันมากเลยนะคะเพื่อน500 มิลลิลิตรนะคะเพื่อนๆ หัวกะทินะคะ หัวกะทิล้วนๆเลย ใกล้จะได้แล้วนะ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆได้แล้วนะคะ แล้วเราจะให้เขาเย็นสักพักเราค่อยเอาไป ราดนะคะเพื่อนๆได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแป๊บเดียวนะคะ มันม่วงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ แล้วก็ ยายนี่ก็จะเอาไปทำบุญด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ